สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ อืมโอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ สวัสดีนะครับนะ พอดีกินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะ <laughs> งานเยอะนะเนี่ย ทำงานไม่ทันนะ ดูดวงคิวจองดูดวงก็เยอะนะ บางคนถามถึงดูดวงรายสัปดาห์ไม่เห็นอาจารย์ทำเลย แหมก็เอาเวลามารับคิวดูดวงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้ามีเวลาก็จะทำให้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะ โอเคนะครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะประจำในวันอังคารที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สาม ปีชวดตามปฏิทินโหร วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเล็กๆนะ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ เพราะว่าเป็นวันโลกาวินาศ โลกาวินาศเนี่ยหมายถึงหาความเจริญไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่เฉยๆดีที่สุดนะครับ สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาดีนะ โอเคนะครับ หลายคนก็บอก <coughs> ว่ามีอุปสรรคมีความทุกข์ต่างๆนานาก็ไม่เหมือนกันนะนะ ด้วยกรรมเก่าด้วยพื้นดวงชะตาของแต่ละคน นะครับเศรษฐกิจเป็นแบบเนี้ยนะทำไมมีบางส่วนถึงได้รอด ทำไมบางส่วนการเงินดีทำไมบางส่วนก็ถึงอยู่ได้อะ เออในช่วงวิกฤต แต่บางคนที่อยู่ในสภาวะปกติพอเกิดวิกฤตมีปัญหาอุปสรรค นะมันก็มีบางที่ บางที่ปิดตัวบางที่ดับบางที่ตายบางที่ก็เกิดใหม่ นะเปิดใหม่ เป็นวัฏจักรกันนะครับ เออเพราะฉะนั้นก็ขอให้อดทนนะ ใจเย็นหลังสงกรานต์ นะครับอาจารย์ดูไว้หมดแล้ว นะดูยันไปถึงปีหกห้าไม่ต้องห่วง นะครับ หกห้าค่อยตื่นเต้นหน่อยนะ <laughs> ถ้าปีหกห้าเนี่ยนะถ้าแม่นตามที่ อาจารย์ได้ดูนะ เออคือหลายคนบอกอาจารย์ดูจากดาวตัวไหนดูจาก ดาวมฤตยูแล้วไม่ใช่ไม่ดูจากดาวมฤตยูนะดาวมฤตยูก็อาจจะมีส่วนบ้าง นะพอดาวย้ายปีหกห้านะปุ๊บ ดาวเนี่ยไม่ได้ย้ายไปเลยนะเดี๋ยวจะกลับมาอีก เรื่องวุ่นวายก็กลับมาอีกนะครับถ้าดาวมฤตยูจะย้ายจริงๆเนี่ย ต้องประมาณช่วงต้นปีหกหก อันเนี้ยแน่นอนไปแล้วไปรับ นะ อีกนานแล้วค่อยมาเจอกัน <laughs> โอเค นะเพราะฉะนั้นก็แหม ทุกคนนะก็อยู่ใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทนะละเอียดรอบคอบ นะครับ เออในเรื่องของ การบ้านการเมืองก็อย่าไปเชื่ออะไรมากมายนะ นะครับดาวพระราหูอยู่ภพวินาศเนี่ยอาจารย์เห็นดวงมาเยอะแล้ว มักโดนหลอก นะบางทีคนใกล้ตัวหลอกนะโดนหลอกแล้วหลอกอีกก็ยังไม่เข็ดสักทีหนึ่ง เป็นงั้นไปนะครับ โอเคมาถึงความฝันพูดถึงในเรื่องของความฝันผู้ที่ฝันในขึ้นสิบสี่ค่ำ ความฝันในขึ้นสิบสี่ค่ำเนี่ยนะครับ เป็น ความฝัน จะต้องรอไปอีกนานเลยแต่ก็จะเป็นจริงในความฝันของคุณ นะครับ โอเคต่อมาเลยจะมาพูดถึงในเรื่องของการใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวันอังคาร นะมีทุกข์มากเพราะฉะนั้นคุณใส่ชุดเก่าก่อน นะเออใส่เสื้อผ้าเก่าๆก่อนนะ สระหัวใหม่ในวันอังคารศัตรูจะอ่าสระหัวใหม่วันอังคารจะชนะศัตรู นะครับเพราะฉะนั้นในใครมีศัตรูเยอะๆวันๆสร้างแต่ศัตรูก็ให้สระ <laughs> ผมในวันนี้นะเออ ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หายทาน้ำมันในวันอังคารก็พัดพรากที่อยู่ ในดวงชะตา <coughs> นะครับ <coughs> โอ้ยลืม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 กินยา เดี๋ยวได้กินยาก่อนนะ นะ นะ กระชายดำ <laughs> <laughs> เดี๋ยวนะ ต้องกินก่อนนะลืมนะ สมุนไพรนะ แล้วแต่นะถ้าใครถูกกับตัวไหนนะ <coughs> สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ สัพพทะสัพพทาอิทธิฤทธาอานุภาเวนะสัพพทะสัพพทาอิทธิฤทธาอานุภาเวนะสัพพทะสัพพทาอิทธิฤทธาอานุภาเวนะ นะเป็นบทสวดกินยา ถ้าคุณสวดนี้แล้วเป่าไปที่ยา ยานี้จะเข้าไปในกระดูก นะครับ ถือว่าขลังมาก นะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ เวลาถ้าคุณถือว่าบทนี้เป็นคงกระพันชาตรี นะครับ ถ้าเวลาคุณดับขันไปเนี่ย บางที เวลาเผาศพนะศพไม่ไหม้นะ พระคาถาบทนี้ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ในการกินยา เพราะยาจะเข้าไปในเนื้อกระดูก ทุกอย่างเลย นะครับ <coughs> แหมอุตส่าห์ บอกความลับนะเนี่ย แหม ถือว่าคุณได้บุญไปแล้วกันนะ เออ ให้พระคาถาไป ดีๆ <coughs> โอเค มาเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันเลยนะครับ เซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ สามสิบห้า นะ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วง ที่ดี ทำการใดๆก็ประสบผลความสำเร็จสมหวัง ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู นะครับ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ก็สมหวังด้วยเช่นกัน ในเรื่องของความรัก ความรักก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ มีความสุข ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้จะสำเร็จลุล่วงราบรื่นด้วยดี นะ จะได้รับผลตอบแทนที่ดีตามมา สำหรับคนที่หางานทำอยู่ก็จะได้งานทำตามที่ต้องการ นะ ในเรื่องของคะแนนสอบก็ถือว่าดีเลิศประเสริฐศรี นะ ขอให้ท่านตั้งใจทำต่อไปนะครับ เป็นผลดี ในดวงชะตาของคุณ โอเค มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาในวันนี้นะครับ มันบ่งบอกถึงคุณอาจจะมีในเรื่องของความเครียด นะ ความเครียดคิดมากก็เป็นธรรมดานะ หลายคนก็ยังเครียดในเรื่องงานเงิน หนี้สินภาระต่างๆนะครับ เออ เพราะฉะนั้นขอให้คุณอดทนใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น นะครับ แต่หลายคนเนี่ยนะ ที่ทำธุรกิจการค้าขายต่างๆเนี่ยนะครับ ที่นำมหายันของอาจารย์ไปบูชาเนี่ยนะ ก็จะมีโชคลาภเข้ามาเรื่อยเลย ไม่อดไม่อยาก มีกินมีใช้ นะครับ อาจารย์มีสิ่งที่ดีมาบอกคุณ ยันต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีปุ๊บมาเลยไม่ใช่ นะครับ พิสูจน์มาแล้วเนี่ยประมาณเนี่ยหลายปีนะ นะ ก่อนหน้านี้หลายปีมากเลย นะครับก็เห็นผลทันตาหลายคนที่นำไปบูชานะถ้าใครสนใจก็ลองลองนำไปบูชาสักยันหนึ่งก่อนก็ได้ นะครับเออจะได้มีโชคลาภมีสิ่งที่ดีเข้ามานะ วันนี้นะครับดาวพระเกตก็ติดพิษสุนัข ดาวเกตติดพิษสุนัขในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที เพราะฉะนั้นติดไปก็ ตลอดทั้งคืนเลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุภัยทางบกต่างๆทำอะไรด้วยความไม่ประมาทนะครับ โอเคนะ <coughs> ในเรื่องของการเงินการทองนะครับ ในดวงชะตาเขาก็บ่งบอกไว้ว่า ถ้าคุณนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์ต่างๆนะครับหรือรายละเอียด นะจะทำให้คุณเนี่ยมีการเงินนะครับที่ดีมีรายได้เข้ามา ขอให้คุณชี้แจงนะให้เต็มที่ในการนำเสนอสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆก็ถือว่าดี นะครับในเรื่องของเพื่อนฝูงและสังคมก็ยังให้การใส่ใจดูแลอยู่ นะครับในเรื่องของ ครอบครัวนะครับให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งสำหรับคนที่มี ครอบครัวแล้วนะครับระวังจะทะเลาะเบาะแว้งกัน นะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจนะครับในดวงชะตาระวังในเรื่องของรักซ้อนไว้ด้วย นะครับในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยคุณอาจจะหวังผลกำไรมากเกินไป นะครับเออเพราะฉะนั้นก็ เอาความยุติธรรมดีที่สุดนะครับอย่าค้ากำไรเกินควรนะไม่ดีนะครับการเงินมีเกณฑ์การลงทุน นะครับหรือมีเกี่ยวมีการจ่ายเงินแบบลับๆด้วยเช่นกันนะในดวงชะตา เพราะฉะนั้นวันนี้ นะครับที่โดดเด่นเลยคือให้คุณขอพรจากองค์พระพิฆเนศ จะสมหวังในเรื่องของโชคลาภ นะครับใครเป็นนักเสี่ยงโชคต่างๆให้ขอพรจากองค์พระพิฆเนศคุณจะได้โชคลาภนะในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเค คราวนี้มาถึงดูดวงตามลัคนาราศี กันอย่างรวดเร็วเลยนะมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศี เมษนะครับชาวราศีเมษในอิทธิพลของดาวเสาร์ในวันนี้ นะครับถือว่าในเรื่องของการงานคุณเนี่ยจะมีอำนาจวาสนาที่ดี ทำอะไรก็มักประสบผลความสำเร็จ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในดวงชะตา นะครับชาวราศีเมษเนี่ยนานๆทีนึงจะเปลี่ยนงานสักหนหนึ่ง เพราะดาวเสาร์ไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลงอะไรนะนานๆที่ก็จะย้ายบางครั้งคุณทำงานห้าปีสิบปีกว่าจะเปลี่ยนสักหนหนึ่งอย่างเงี้ย นะ เมื่อถึงเวลา ในเรื่องของการเงินนะครับดาวพระศุกร์ก็ยังอยู่ในภพสุภะการเงินขอให้คุณขยันขันแข็งในการทำมาหากินคุณจะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะครับวันนี้คุณจะมีปัญหากับเพื่อน เพื่อนผู้หญิง ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยและสิ่งที่สำคัญเลย นะวันนี้นะครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่โดยเฉพาะผู้หญิงให้ระวังการตกน้ำตกท่านะครับหรืออาจจะมีคนหมั่นไส้คุณนะอิจฉาคุณหรือมีปัญหาคุณถีบคุณตกน้ำนะเออเพราะฉะนั้นอย่าเดินไปใกล้ตลิ่งที่ไหนนะ ไม่ดีนะครับแต่ถ้าเดินใกล้อ่างใกล้โอ่ง <laughs> ถีบตกไป <laughs> ตกในโอ่ง <laughs> ถ้าตายก็สวย สวยชิบหายเลย <laughs> น้ำตื้นๆนะ เออต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภนะชาวราศีพฤษภดวงคุณเนี่ยดาวพระราหูทับกลุ่มลัคนาวันนี้การงานถือว่ามั่นคง นะครับดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนภพกรรมะ นะครับดาวกรรมะเป็นมูลสบายครับมีความมั่นคงดีมันได้มีปัญหาอะไรมากมายในดวงชะตาของคุณ นะระวังเรื่องเสียเงิน นะครับเพราะดาวกาลีอยู่ภพกระดุมกระดุมพระก็มีเรื่องเสียเงินเสียทองในดวงชะตานะกับเพื่อนประมาณนี้ในดวงของคุณ นะครับในเรื่องของ การเงินดาวพุธก็อยู่ในภพสุภะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่มี ดอกมีผลมีผลกำไรเพิ่มขึ้นนะครับหรือบางทีคุณอาจจะคิด ที่จะไปทำอาชีพเสริมเพิ่มเติมให้มีรายได้เข้ามามากกว่านี้ก็ได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงคุณให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเรื่องตกยางออกมีเรื่องเสียเงินเสียทอง นะครับถามว่ามีเงินไหมมี นะมีเรื่องเสียเงินด้วยก็มีเหมือนกัน นะครับดาวพระพฤหัสบดีกรรมะอยู่ภพมรณะเนี่ยนะครับถ้าคุณเดินทางไกลเรื่องงาน นะการติดต่อสื่อสารแดนไกลถือว่าดีในดวงนะครับแต่ถ้าคุณทำงานในระยะใกล้ๆเนี่ยไม่ค่อยดีนัก ให้ระวังอุปสรรคและปัญหา ส่วนในเรื่องของความรักก็ยังไม่ค่อยดีเต็มที่นะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยนะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจ มีปัญหาอุปสรรค นะครับบางคนก็อาจจะมีเมียเยอะ อาจจะมีสักสี่คน <laughs> ไม่สี่ห้า ประมาณนี้ในดวงชะตาคุณบวกพลูโตไปด้วยหนึ่งดวง นะคือในดวงชะตาของคุณเนี่ยในช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง อึดอัดทุกข์ใจดาวประจำตัวอยู่ในภพวินาศ นะครับช่วงนี้พยายามอยู่แบบเงียบๆนะอยู่เบื้องหลังจะดีในดวงคุณในเรื่องของการเงินดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพปัตตนิ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินก็มีรายจ่ายนะครับขอให้คุณขยันในการทำมาหากินจะมีรายได้ที่ดีในดวงชะตา นะครับคือการทำมาค้าขึ้นประสบผลความสำเร็จในเรื่องของความรัก ของคุณนะก็ระวังคนรักเจ็บป่วยไม่สบายนะครับ ส่วนในเรื่องของงานเนี่ยก็ถือว่าได้งานประสบผลความสำเร็จนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์เนี่ยดาวประจำตัวอยู่ภพอาลีนะครับมักมีอุปสรรคปัญหาในดวงตาดาวประจำตัว ดาวจันทร์ก็เป็นปฐุมเกณฑ์ ถือว่าคุณก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคม แต่ให้ระวังชื่อเสียงในทิศทางที่ไม่ดีด่างพร้อย ประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของการเงินก็ยังมีรายจ่ายอยู่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับให้ระมัดระวังบริวารเก่าๆนะคนรักเก่าๆจะเป็นอริและศัตรูในดวงชะตาของคุณทำอะไรโดยความไม่ประมาทนะครับ โอเค ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันในดวงชะตาของคุณเนี่ย ดาวประจำตัวตนุอยู่ในภพปุตตะ นะครับ หาสิ่งที่ดีๆใหม่ๆให้กับดวงชะตาคุณ ก็จะประสบผล ความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตานะ ส่วนในเรื่องของ การเงินนะครับ วันนี้ก็ถือว่าดีนะ มีรายได้เข้ามานะ ให้ระวังความขัดแย้งนะ ในเรื่องของการงานกับผู้หญิงไว้ด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลราศีตุลดาวเป็นตัวตนุอยู่ในภพสัจจะนะ เพื่อนเยอะสังคมจัดมีเกณฑ์การเดินทาง หรือจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารกับเพื่อนต่างถิ่นต่างแดนไกลก็ได้ นะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวเกตอยู่ภพกดุมภะ ถือว่าคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการหาเงินหาทอง นะครับพลิกแพงตะแคงในเรื่องของการหาเงินก็ประสบผลความสำเร็จดีในดวงชะตา นะครับ แล้วก็วันนี้ถือว่าการเงินก็เป็นปกตินะ ความรักก็ไม่ได้มีปัญหาและอุปสรรคใดๆ นะครับ ระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีนิดนึง อาจจะมีคนบ่นนินทาคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกเนี่ยดาวเกตกุมลัก ส่งผลให้คุณจะเป็นคนที่ชอบคิดอะไรแหวกแนว ดื้อรั้น นะครับ แบบไม่ทุกข์ร้อน ชอบเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์ชั้นเยี่ยม นะครับ คุณมักจะชอบทำตัวเด่นกว่าคนอื่น ในดวงชะตาในช่วงสองเดือนนี้ วันนี้ความรักคุณนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยดีในดวงชะตา นะครับ ในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระอาทิตย์ก็อยู่ในภพสัจจะ วันนี้การงานถือว่าได้รับการสนับสนุนที่ดีนะครับ เพื่อนฝูงก็เป็นมิตรดีไม่ได้มีปัญหานะ ส่วนในเรื่องของการเงินมีโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู ชาวราศีธนูเนี่ยดวงคุณ ดาวศุกร์ในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อย นะครับ ตอบไลน์ผมนะ เอ๊ะเปิดเสียงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้เปิดเสียงแล้วเนี่ย ดวงคนนี้ เขาไม่แน่ว่า ครับดวงดวงใครเหรอ หลานเหรอเขาไม่แน่ใจเวลาเกิดนะ อะไรนะ อ๋อ เดือนเดือนกับวันไม่มั่นใจ <laughs> โอ้โหเป็นเดือนเป็นวันเลยนะเนี่ยโอ้โห ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูทีเดียวนะรวดเดียวทั้งครอบครัวเลยนะ แล้วแต่ครับแล้วแต่แล้วแต่ไม่ ได้ได้ยังไงก็ได้เออ ครับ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  โอเควัตแมนมาต่อนะ ในดวงชะตาในวันนี้นะครับอันนี้ธนูเสร็จแล้วใช่ไหม หรือธนูยัง เฮ้เสร็จยัง ในเรื่องของการงานนะครับชาวชาวราศีธนูเนี่ยก็จะมีความรับผิดชอบในเรื่องของการงานเพิ่มมากขึ้นได้เงินจากงานนะครับวันนี้คุณคุณก็จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะให้ระวังจะมีเรื่องขัดแย้งมีเรื่องทะเลาะกันกับ ลูกค้านิดนึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร ราศีมังกรวันนี้ดวงดี มีปัญหาหรอกมีอำนาจบารมีที่ดีมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จ นะปากกับใจตรงกันในดวงชะตาสิ่งที่คุณคิดหวังไว้บอกได้เลยจะประสบผลความสำเร็จ นะครับในทำในเรื่องของงานนะสำเร็จแน่นอนแต่ต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งในเรื่องของงานของคุณนะ ไม่ควรที่จะร่วมหุ้นส่วนกับใครนะควรทำด้วยตัวเองจะดี ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมนะครับชาวราศีกุมเนี่ยดวงคุณ ในวันนี้เนี่ยในเรื่องของ โชคลาภวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับในดวงชะตาให้ระวังในเรื่องของคดีความอาจจะมีปัญหาอุปสรรค นะในเรื่องของการงานถือว่าเป็นปกติ นะครับเออไม่ได้มีปัญหานะระวังในเรื่องของบริวารด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนนะครับชาวราศีมีนเนี่ยดาวประจำตัวของคุณก็อยู่อยู่ในภพลาภะนะก็ยังมีโชคลาภวันนี้คุณเต็มที่เลย คุณสามารถเสี่ยงโชคได้ เสี่ยงกับใครไม่รู้ <coughs> นะอาจจะมีเรื่อง ปัญหากับญาติพี่น้องอยู่บ้างนะครับในดวงชะตาของคุณแต่สิ่งที่สำคัญเลยไว้ใจเพื่อนไม่ได้นะ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วนะครับทั้งสิบสองราศีนะ เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ดู ให้เพิ่มเติมนะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง ชึบ ใบที่สาม นะ โอเคนะครับ ให้เวลาสิบวินะเริ่ม เจ๊กโงซาสีโงขิกฝอยเก้าจับนะ ครบแล้วนะครับมาสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ ฟ้าห้าเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ การงานเนี่ยครับคุณควรชะลอการลงทุนไว้ก่อนในวันนี้ จะต้องวางแผนให้รอบคอบเสียเสียก่อนถึงจะดีนะครับ ใน <coughs> เรื่องของการเงินเนี่ยนะครับไม่ค่อยดีนะมีเรื่องเสียหายเสียเงินเสียทองนะครับ ในเรื่องของความรักเนี่ยนะคนโสดก็อยากมีคู่มีแฟน นะหรือบางคนก็อาจจะมีความรู้สึก คิดถึงกันอยู่ก็ได้แต่ไม่ได้คุยกันประมาณนี้นะครับต่างคนต่างคิดถึง นะเหตุต่างคนต่างคิดถึง อยู่หลังๆ <laughs> ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองวันที่คุณได้ครับ The Hermit อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการงานเหมาะกับอาชีพเฉพาะทางนะครับเช่นครูอาจารย์ ถือว่าดีนะครับในเรื่องของการเงินนะก็จะมีเงินเข้ามาเป็นระลอกระลอกในเรื่องของความรัก มีโอกาสที่ถ่านไฟเก่าจะปะทุขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เป็นรักเก่าประมาณนี้ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟับ หกถ้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาของคุณนะครับเหมาะเกี่ยวข้องกับการงานของสวยของงาม นะเกี่ยวข้องกับเด็กและสตรีเสื้อผ้านะครับของเล่นเด็กประมาณนี้ แล้วก็การเงินก็จะมีรายได้เข้ามาถือว่าเป็นปกตินะครับความรักก็มีโอกาสได้พบมิตรเก่า รวมถึงคนรักเก่าด้วยนะในดวงชะตาของคุณ โอเคอันนี้คือคำทำนายโดยภาพรวมนะครับทั้งสิบสองราศี ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดนะครับสักครั้งหนึ่งคุณติดต่อมาได้เลยนะหรือถ้าจะบูชาเสริมดวงชะตาเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ